เดี๋ยวรอยายกำลังเคี่ยวหมากอยู่
อ่ะ นะครับ ฮะยายกำลังเชี่ยวหมากอาจารย์
ครับยาย
อาจารย์จะพาไปลงเลขที่ไหนครับวันนี้
นี่ที่คนตายใน น้ำชนเอาขึ้นมาไว้บนต้นไม้
อ๋อคนตายน้ำ
คนจมน้ำตาย
จมน้ำตายอ๋อคนจมน้ำตายนะครับ
อืม
คนจมน้ำตาย เป็นวัยรุ่นเนาะ
คนสองคนมั่งก็ไปรออยู่นู่น
เป็นวัยรุ่นนะครับก็จะไปขอเลขกับ เขาเอิ้นคนตายโหงบ่อาจารย์แบบนี้ตาย
ใต้โหงแหละ
ตายกันในน้ำเขาเรียกตายโหงนะ
แม่นแล้ว
เนาะ นะครับคุณผู้ชมเดินทางกับไปกับรถตู้
ฮัท โง่
พาจะพากันไปขอเลขนะครับ จะอ่ะคนเฒ่าคนแก่กันตอนนี้ก็ เตรียมใส่เสื้อแล้วจะไปกับอาจารย์โกย นะครับ เดี๋ยวนะครับคุณยายกำลังเตรียมตัวแล้วใส่หมวก เตรียมหมวกกันแดดกันแดดนะพร้อมเดี๋ยวจะพาไปขอเลขนะครับ ยายเขาเรียกตรงนั้นเขาเรียกอะไรคนอ่ะแป้งสวยๆรอๆกันจะพาไปขอเลขขอเบอร์
เอามาถึงเรื่องก็ได้ยาย
เออเอาศาสตร์ไปด้วยศาสตร์ไปด้วย
ยกเตี้ยมวยบ้าง
อาจารย์เทรน
ค่ะ เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวจะไปขอเลขกับ
จ้า
อะไรนะคนจมน้ำบ่
ใช่ ชื่อออสชื่อออส
อ๋อชื่อออสคนชื่อออสนะครับจมน้ำอยู่อ่างลำพอก
อืมพาดิ
คนบ้านสดี
มวยพอ
คนบ้านสะดี
อ่ะขึ้นนี่ขึ้นนี่
อ๋อครับ มายายมาขึ้นรถขึ้นรถ
ตนุขึ้นจากตรงไหน
ขึ้นตรงไหนก็ได้ครับยาย
มันมีหลายคนไปเยอะเนาะ
ครับวันนี้มีคนไปเยอะ
มีแต่รุ่น
มีแต่คนสวยๆเลยเนี่ย
มีแต่รุ่นบิ๊ก
อาจารย์
เออมีแต่คนสวยๆเลยสาวๆทั้งนั้นเลย
เฮ้ย คนสวยๆเลย มีแต่สาวๆนั้นเลยไปขอเรียกวันนี้
มีแต่หกสิบขึ้นแหละ
เออ
แก
หกสิบขึ้นแต่เจ๊
แกอายุสิบห้าสิบหก อ๋อ
กับปอยกันไงคอ
เออ ไปเรา
ไปกับอาจารย์
ไปกันเลยไปขอโชคขอลาภกันละ
ให้
ขอให้มันหมานเด้องวดนี้เด้อ
เบียร์ตัว
มีแต่พาสาวๆไปเลยงวดนี้
เบียร์มัน
ขอให้มันหมานขอให้มันหมาน
มันมาเนอะ
ผู้ชมวันนี้ก็ มา ตาม ตัวเลขเด็ดๆให้กับ เอฟ ซี ให้กับคุณผู้ชมนะครับ กับ เดี๋ยวเขาให้เขาเนี่ยมึงกัน
เป็น
อืม อ่า มันตักโวยพูด
ปืนการตุ้ม
เรเอ้นี่ดีเลย
ไหนเขาเอาขึ้นตรงไหนอ่า
นี่ตรงนี้เลย
ตรงนี้เลยบ่
ตรงนี้เลย
โอ้ตายอยู่ตรงไหน
ตายอยู่ตรงนี้สิควร
ตายอยู่ตรงนี้เลยนู่น
ไอ้บางคนก็กลัววิ่งไปนู่นหมดอยู่คนเดียว
บ่ เจอเจอเลย
ไม่เจอ
เป็นใครไปงมเจอ
ลูกตาเลยไป
ตาไปงม
เออเลยน้อง
งมอยู่ลึกไหม
ในน้อง
นี่นู่นตรง
เลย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 ไปเลย
โอ้เลยป่าตรงนี้ เป็นไรแต่
ไปยิงมุดไอ้มุดยิงปลานะเอาปืนปืนยิงปลา
ยิงปลา อ๋อ ยิงถูกปลาแล้วก็
ไม่เรือกระจอดไว้เออเรานี่จากนี่ไปเรือนู่นเลย
เป็นตะคริวเหรอ
อ๋อ
แกแกก็
มั้ง
บ่อ
มุดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไอ้ ต้นบัวก็เยอะไอ้สารงสารายผักกระจับก็เยอะ
อืม อืม อืม
อืมมันพันขาพันแข้ง
มันพันพัน ไอ้เขาที่มีห่วงยางโลรถ
อืมไปมุดปะที่ยิงถูกปลาปลามันก็มุดพันพันพันใส่กอบัว
มันมันไม่ได้พันมันไม่ได้พันหรอก คนเนี่ยพันบัวเนี่ยมันเอง <laughs> มันมัน
คนพันบัวเอง
มันหมดพลังมัน
อ๋อ
รีบหาเรือหาไม่เจอ
อืม
ห้ามไปทันไปไม่ถึง
โอ้ เลยเสียชีวิตเลย
เสีย ตั้งแต่ตอน ประมาณสี่ห้าโมง
อืม
ไปใส่โมงเสร็จกลับมาห้าหกโมงเลยเห็นแต่เรือจอดเหมือนเดิมก็ตายแน่ไม่เหลือ
โอ้ ตาย โอ้เดี๋ยววันนี้จะพาอาจารย์โกยมาขอตัวเลขเด็ดๆกัน
จากกูนะ
ครับโรยนะครับวันนี้ เพราะว่าที่นี่นะครับมี ผู้เสียชีวิต หรือว่า คนที่ตกน้ำตายนะครับตกน้ำ ตกน้ำเสียชีวิตอยู่ที่นี่นะครับอยู่ที่อ่างลำพอกนะครับ มาหาเรือนะครับที่จะหาปลาที่ อ่างลำพอกแห่งนี้นะครับ ก็มีคนมาเอาเรือตรงนี้นะครับแล้วก็นำออกไปหาปลาเนาะแล้วก็ไปจะไปเสียชีวิตอยู่ตรงโน้นนะครับตรง ตรงโน้นนะครับตรงที่มีบัว ตรงที่มีบัวอยู่กลางอ่างตรงนู้นนะครับแล้วก็อยู่ด้วยกันยาวๆไปเลยนะครับจนได้ตัวเลขเด็ดๆนะครับไลฟ์สดนะครับทางช่อง YouTube Khon Surin TV นี่พายายมาขอเลขกัน
นี่ก็
รวมกันแล้วก็อายุประมาณห้าสิบปี
พันปี พันปีพัน
พันปีเลยวะ <laughs>
พันพันปี
มีแต่สาวๆนะครับวันนี้มาขอเลขกันเอาสามตัวเลยเนาะยายเนาะ
สามตัวเลยแหละ
ขอสามตัวเลย
ยายไม่มีทุน
เขาว่างวดที่แล้วยายอะไรถูกสามยายเกสรบ่ถูกกันเยอะ
ยายเกสรถูกเยอะห้าหกร้อยเลย
โอ้ยายเกสรนี่ถูกทุกงวดเลยเนาะ
ยายยายเกสรนี่หมานหมานหมานนี่แหละ
อืมหมานทุกงวดเลย
นั่นน่ะห้าหกร้อยแถวนี้
อ่ะเดี๋ยววันนี้อาจารย์โกยกำลังเริ่มทำพิธีแล้ว
อาจารย์โกยเอาเน้นเน้น
เอาเน้นเน้นเนื้อเนื้อเลยอาจารย์
เนื้อเลย
งวดนี้
น่า
ขอสามตัวเด้องวดนี้เด้อ
เยอะไปตู้กันติงกันตั้งก็ไม่ขัดก็ไม่ฟังเด้อ
สาธุสาธุสาธุ ตาผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยเอาขึ้นตรงนี้เลยเอาขึ้นมาวางตรงนี้เลยบ่
ขึ้นมานี่เลยคือบ้านตรงนี้เลย
วางแถวนี้เลย
ตรงนี้เลยเลยเนี่ย
โอ้ตรงนี้เลย
ตรงที่ตั้งขวด
โอ้
ใส่หัวไปนู่น
เอาหัวไปทางตะวันตก
โอ้โอ้โอ้เลยนะ
นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวตอนนี้อาจารย์โกยไปจุดธูปอยู่นะครับ
มองกี่กันนู้นถูกบัวกันนู้นที่พี่ถูกบัว
จุดธูปอยู่ จุดธูปเสร็จแล้วมาแล้วเนาะ อาจารย์โกย มาทำพิธีเปิดตรงนี้ก่อน สาธุ สาธุ ขอให้แม่นๆเด้องวดนี้ ให้มันหมานเด้อ สาธุสาธุ
เอ้ยนอนนี่โกนเจ้าบางโอนโม
เออ
โอสมโชสมเรียบสมเละสมเปือเด้อเองปรับหอยจำจำเด้อเด้อทางบ้านอ้อยโหอ้อยซาเด้อ
สาธุสาธุ สาธุเด้อ
อืม
เยื่อเลิงหมดแร่นี่
อืม
เราเล่าหมดแต่หมดแต่เด้อ
ผมยายหมดสมโชคสมเรียบ
โอ้นี่เบี้ยกับพ่อเด้อ
โอ้แล้วกินเด้อไปดูเด้อ
เบี้ยเด้อ
อ่ะสา
ดูเด้อนี่
สาธุ สาธุ กินเด้อ
แน่เองเมียน
เจ้าเยตา
อืมเอาให้แม่นๆสามตัว
เจียเมียนจูอย่างน่ะแวะเตือเจียหมดแจะ
สามตัว
เชื่อเจียเด้อ
ยายเด้ออันน่ะอัศริน
อืม มีขนม
เออหนุ่มนมนี่เจ๊ซาม
มีน้ำ
ไก่ปูล้อ
เตอไกรปูนเพอตื้อ
ปูล้อ เอ
เออ
อืม
อ
จ้าเบียร์กี่ติดอันนี้
จบจบกันเอาเต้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 
โอ้ยเละแมนแมนเด้
กดยาวเด้
ปนัง
อนะเด้อ
เราเต้เออ
เอ็ดไอ้ตอนเลือสุริน
ไอ้ตั้งเปิดจะเจริญ
อืม
เบียร์ได้ใจโชคใจเรียบใจบ้าบ้าชมเรียบโอ้ยบ้าบ้า
จะคน นะว่า คนเจ้าโมก็เชื่ออาซอยบ้านใบตูเปาะเลยเด้อ
สาธุ สาธุ
โอ้ยเละโอ้ยปูนเด้อนะ
ปูนเด้อสุริน
สาธุ
สาธุ
อ่า
กินเอา
กินเอาเด้อ กินเอาเด้อ
นี่เด็ดแต่นี่พอ
โอ้โอ้โอ้ลืมกัน
ว่าอัน
อันนี้ฟัง
อันนู้ตรุย
เอาไว้ก่อนสาธุอาจารย์เอ้ยถือไอ้สมประกอบเถื่อ
สาธุอาจารย์เด้อเอาให้แม่นๆเด้อ
ออยไปบ้านจำจำใบตัวเด้อสา
ขอสามตัว
ธุสม
ขอสามตัว
งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนาะ
ครับ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี่แหละ
กรกฎาเออเด้อสา
สิทธิเมสังฆังสิทธิเม
ธุอาจารย์
อืม
สาธุข้าพเจ้าขอเชิญอิสวนสัพเพเสด็จมาอยู่ในหน้าข้าพเจ้าขอเชิญพระคงคาเสด็จเป็นน้ำลายข้าพเจ้าขอเชิญพระพายเสด็จเป็นลมปากข้าพเจ้าขอเชิญพญานาคเสด็จเป็นสร้อยสังวานข้าพเจ้าขอเชิญพระการเสด็จเป็นหัวใจข้าพเจ้าจะทำสิ่งใดๆสิประสาทแก่ตัวข้าพเจ้า
สาธุ
ตลอดปลอดภัยให้มันรุ่ง
เดี๋ยวนี้ โอมฤาษี
สาธุ
มันเรืองมันเจริญ
ทั้งผองเกิดเครื่องเปิด
เปิด
เปิด
ทุกสิ่งทุกอย่างทวารทั้งเก้า
เปิด เปิด
จ้า
อ่ะ ขอสามตัวตรงๆ สาบะเชงเลย
บักเข่งบักเข่งเด้อ
เอาให้จะบะเชิงเลย
ใบตูจำจำเลยเด้
เออล้างสองสองสอง
อ สองสอง
<laughs>
ก็มัวเคลียมาปลุกหน่อยก็มือฮี
เอ้ย
สัมมาสัมพุทธัสสะ
เออช่องสองเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุสาธุใครเข้ามาแล้วก็พิมพ์สาธุ
สัพชังสะเคนะสปันตุ
สาธุนะครับ ใครพิมพ์แล้วก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เด้อ
ตวาปตาโวอะคะตุเต
ขอให้มีโชค มีลาภ ขอให้ได้รางวัลที่หนึ่ง
เต
สำหรับผู้ที่พิมพ์สาธุ
นาเน
สาธุนะครับ
ทีเประเทวิหารตุวนะคาเนเคหะตุเมเคเต
ก็ขอให้มีโชค มีลาภ แล้วก็ขอให้รางวัลที่หนึ่งทุกๆคนเด้อสาธุสาธุสาธุ
ภูมาจยันตุเทวาชละตละอุสเมยคะคันธปนาคาติตตาติเกยัง
เด้ อบางโอนยายตาหนึ่งมาส่งโชค
จ้า
โมมันអត់អី ធានទេ
ส่งเรียบเด้อ
อืม
ណូមកឲ្យឲ្យហូប ភាសា ចែក
สัสโข ปะปะกะโหตุสุปินังกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิมิตังอมังคันเจโยยามนาโพตุสุปินังกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิมิตังปะโหตุสุปินังกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ
បើ បានតែបី ទូមក ចែកជាង នេះទៀត
สาธุ
ราชโตวาโจรโตวามนุสโตวาปุริสโตวา
สาธุ
โจรโตวานปุปุระหิวิจิกะสัพทีมินาชติ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังนัตถิเมสรณังวรัง ธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังนัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลัง
สาธุ ชื่อสุรินทร์ก็จังหวัดสุรินทร์เลยเนาะ
ระบือลือลั่นเลย
อืม
ทั่วจังหวัดเลย ดังจน ระบือถึง
คนสุรินทร์
นาย อมสุรินทร์
คนเจ้าหมูสมชุสมเลียบ หมูหลอดอเจียหลอดอเด้อ
สาธุ
โอ้ย เลขอ้อยบือ ตะตูตะลุตะเลียดจัดตุ่มตะเตระมันตะพงก็เมงสิบห้าสิบหกตะตีโมนี่
មេខោទុំជននៃដោយដៃគូគូតែក៏កម៉ៃប្រទេសប្រទេសណោប្រទេសប្រទេសកូនចៅដឺឲ្យអ្នកសុរិនមកប្រាប់លេខប្រាប់បឺបៃទូចំចំ ចប់
อ่ะอาจารย์เข้าแล้ว นายสุรินทร์ สื่อถึงนายสุรินทร์ ผู้ที่เสียชีวิต
โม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 
นาลูก
ดิซีมหรือขแมรเต
แม่
แม่แม่
ใหญ่สวินแม่ โจ้งที่เห็นนี่ นี่ตรงมันไม่เคยหนึ่งตรงคือตู้บิชาหนึ่งตรง นี่ตามตู้บิชาสลาย
เฮ้ยคือเอาเฮ้ย
ตรงจากที่เดิม ร้อนนี่เฮิน ถ้ากิ่งกายบอสเอ็นคือชนนี่จะมือเมนโบ สามบินกุบเจอมือ แต่คือ ฟังกันโน่นฟังกันโน่นนุกนุย
สาธุสาธุสาธุ ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมอาจารย์โกยกำลังสื่อสารกับ
จ้าจ้า
สับสกเข้า จูดให้มาเกียร์ มูให้มูให้
ดูมืออาจารย์โกยนะครับ ดูที่มือดูที่มือ
มาแล้วมาแล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
กำลังจะเข้าแล้วกำลังจะเข้าแล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้วอาจารย์โกยดูที่มือนะครับดูที่มือ ดูที่มือนะครับ ดูที่มืออาจารย์โกยนะครับ
เด็กสมอง
อืม
นอนกรน
นอน นอนกลนอยู่เลย
จมน้ำเลย สำลักน้ำเลย เอาปากกาให้เขียนเลย
อืม อืม นี่อาจารย์ ปั้นเจดีย์บ่อาจารย์ ปั้นเจดีย์ให้ ผู้ที่เสียชีวิต
พลิกหัวอยู่ทางทิศตะวันออก
อ๋อปั้นเป็นรูปคน อ๋อเป็นรูปปั้นรูปหุ่นรูปคน
คนนอนจมน้ำ
จนมันไปรู้
ให้เขาหันหัวทางทิศตะวันออก โอเค
เออนี่นอนตรงนี้ ตรงนี้ ดึงดึง
ยายยายตกใจ ยายตกใจแล้ว
หมดทุกข์ทุกเลย
อืมไงอาจารย์ เอาแม่นๆเด้อ งวดนี้ is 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 เช็ดไม้เช็ดมือแล้วเอาปากกาดินสอให้อาจารย์เขียนให้แล้วได้แล้วอาจารย์
ไปแล้ว
ได้แล้ว
คงเอาปากกามา
กระดาษปากกาดินสอเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม ให้อาจารย์เขียนให้เออเอาคาถาอาคมละ ลงคาถาแล้วลงคาถาแล้วเดี๋ยวไปดูใกล้ๆอาจารย์ก่อน
จุดธูปเด้อที่เข้า
อ๋อเลขทูบเลขทูบ
เลขทูบเลขทูบ
เอาเลขทูบก่อน
เลขธูปสามสองแปด ธูปเลขธูป
เลขทูบสามสองแปด เดี๋ยวรอเลขอาจารย์นั่งได้
เลขอาจารย์เลยมันแม่นเลขทูป
เออเอาเลขอาจารย์แหละมันแม่นดี
อืมสี่สี่ห้า แปดเจ็ด
สี่สี่ห้า
สี่สี่ห้าแปดเจ็ด
แปดเจ็ด สี่ สี่
สี่
ห้าแล้วก็แปดเจ็ด
ลงลงอักขระน้อย
อืมชุชิเออโห
อืม
ลงยันด้วย
ไม่ใช่ธรรมดานะคุณ
ในฝา
ฝาอยู่ที่เจ้าภาพ
อืม
มันมันมัน
อินเดียจัน
อืมสาธุสาธุอ่ะ
กายกรรมสมาวจีกรรมสมามโนกรรมนามาสิทุติยัมปิสมากายกรรมสมาวจีกรรมสมามโนกรรมนาสิตติยัมปิสมากายกรรมสมาวจีกรรมนาสิข้าพเจ้าได้ประมาทพลาดพลั้งต่อหน้ารับหลังสิ่งหนึ่งสิ่งใดนักก็ดีเบาก็ดีควรก็ดีไม่ควรก็ดีข้าพเจ้าขอขมาละโทษโปรดให้อภัยข้าพเจ้าด้วยเถิด
สาธุ สาธุอาจารย์ เอาแม่นแม่นเอาแม่นแม่นละงวดนี้อาจารย์โกย
บานมันมัน
อาจารย์จับให้หน่อย
ได้ละ
จับหวยให้หน่อย
เดี๋ยวก่อน
โชว์หน่อยโชว์
เดี๋ยวก่อนอ่ะ
เอาไปก่อนไปก่อนเร็วยายทายทีหลัง
สาธุ
ถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
หยาดน้ำก่อน ตี
อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา
สาธุ
จันโทปนรโสยะถามนิโชติรโสยะถาภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจตโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
ตา เนี่ย
สาธุ
พลังให้เงินทองไหลมาเทม
เออเนี่ย
ไหลมาเหมือนน้ำ
า
เออ
สาธุสาธุ
นายกอันนี้
ถวาย
ถืออันนี้สัน
อ่ะ
แม่นถวายเองเองถืออันนี้สัน
นี่สุดยอดอาจารย์แม่นแม่นงวดนี้แม่นแม่น ฉบะเชงเลย
เชงเด้ออาจารย์อาจารย์ต้องจะบ้าเชงนะว่าจะบ้าเชงเด้อคนตีปองนะ
เชง
เออขอให้ฉบะเชงเลยงวดนี้
บ้าเชงนะ
เชง
บ้าเชงนะ
ดูกันทั่วหน้า
อ่ะขอให้กันทั่วหน้าถูกกันทั่วหน้าสาธุสาธุถูกกันทั่วหน้า
อ่ะอ่ะ
สวย
เลขอะไรยาย
โน่สามสองแปด
นั่น สามสองแปดเป็นเลขทูบ
เลขทูบ
เออ
ไอ้นี่ก็เลขอาจารย์ก็สี่สี่ห้า
สี่สี่ห้าเลขอาจารย์โกย
อาจารย์โกยนี่แล้วก็แปดเจ็ด
ให้สี่สี่ กับแปดเจ็ดด้วย
อาจารย์โกยจ้ะ
โกยเงินโกยทอง
โกยเงินโกยทองมาเยอะๆเลย
สาธุสาธุขอให้รวยทุกคนเด้องวดนี้
สาธุสาธุขอให้รวยขอให้รวย
ขอให้
เอาเอาหวยจากนายอะไรนะที่เสียชีวิตในน้ำนี่นายสุรินทร์บ่
นายสุรินทร์
นายสุรินทร์เอ้ยนายสุรินทร์
ไอ้งวดนี้จริง
เอางวดนี้จริงๆตรงๆเลยเด้อ
อันนี้เลขทูปอันนี้เลขนายสุรินทร์
นายสุรินทร์ถ้าออกสามตัวเนี่ยเผื่อเพิ่นได้เอาพระเอาอะไรมาสวดให้สักสี่องค์เนาะ เออ สวดทำบุญให้
บันมาบังสกุลให้
เออเดี๋ยวจะได้มาบังสกุลให้
ขอให้ถูกเด้อ
ขอให้ถูกขอให้ออก
สามตัวก็สองตัวให้มันถูก
เออให้มันถูก
ก็ยังดีเนาะ
เออ
แต่แต่จริงก็อยากได้สามตัวเนาะ
ครับผม
สามตัวตรงๆ
สามตัวตรงๆเด้อนายสุรินทร์เด้องวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้
งวดต่อไปนี้
งวดที่ถึงนี่แหละโอ้ยลายเซ็นอาจารย์กวยนี่งวดนี้มี
แน่นอน
แม่น
เหยียบเลยเหยียบเลย
แม่นแท้ๆล่ะอาจารย์กลวย
อะไรอันนี้ก็หกห้าบน
วันพศ
พศ
พศหกห้า จานโกยจ้าจานโกย
งวดวันที่หนึ่งนี้นะอาจารย์กลวย
ที่หนึ่งนะวันที่หนึ่งนะจะให้วันที่สิบหกนะ
ที่หนึ่ง
เออวันที่สิบหกเอางวดหนังอันนี้งวดต่อไป
แรกงวดแรก
ครับ
ออกออกงวด
แกให้มันชอบเลื่อน
ชอบเลื่อนไปออกงวดหน้า
ใช่
อืมเอางวดนี้นะอาจารย์กลวย
ครับงวดนี้
ฟันธงฟันธง
การันตี
การันตีอาจารย์กลวยการันตีฟันธงชั่วชั่ว
แม่
อ๋อ
มันแม่กำมัง
มัง
งวดที่แล้วให้เก้าสอง
ครับครับ
เก้าเก้าสองแกก็
มาออกงวดหลัง
มาออกงวดหลังตรงเลยนะ
งวดนี้หลังงวดวันที่หนึ่ง
เอางวดวันที่หนึ่งกรกฎานี้นะครับ
แม่จอนแม่จอนกรอบ
เชง
มาเชง
แม่เลยอันนี้แม่
บะเช
ฝันเลย
ฝัน
แต่ไม่เคยได้อะไร
ฝันไม่เคยถูก
เออฝันไม่เคยถูก
อืม
ยายซื้อทุกที
ซื้อทุกงวดเลย
ทุกงวด
อ๋อทุ
โอ้หกร้อยแปดสิบ
ไหนถูก ฝันบ่
จะบะ
จะบะไป
เดินตามพระ
อ๋อคนเดินตามพระ
เดินตามพระ
อืม
คนตาบอด
บ่เขาฝันบ่อย่า
ไม่รู้
งวดนี้งวดนี้ก็ให้หรือยังงวดนี้
ยังเลย
งวดนี้ยังไม่ให้ เดี๋ยวถ้าให้ผม แล้วถ้าให้ผมจะมาถามยาย
เขาไม่ได้ให้
อ๋อ
วันนี้ยังไม่ไม่เห็นมันเลยไม่รู้
อืม
เขาบอกว่าห้าสองเลยแม่ห้าสอง
งวดไหนงวดนี้เก้าสองงวดที่แล้ว
งวดที่แล้วเก้าสอง
อืมอืม
ก็ลืม
ไม่ไม่สมควรไม่ลืมดอก
ไม่สมควรซื้อสิบบาท <laughs> ซื้อสักสามร้อยบางเนาะ
เวียแม่นไปหน่อยเวียบ้านไปหน่อย
จากล่างขึ้นไปหาบนแปดสองสามแปดสองสามเออแปดสองสาม
จะซื้อโต๊ดก็ได้ด้วย
ไปก็สามตัวก็ต้องโต๊ดแหละหนู
ต้องตรวจแล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ